เทคนิคการแช่หัวนมด้วยน้ำอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ บางครั้งค่ะบางทีเกิดปัญหาเรื่องของท่อน้ำนมอุดตันหรือว่ามีไขมันค่ะ ที่หัวนมแล้วไปขวางการไหลของน้ำนม น้ำนมออกไม่ดีค่ะ ให้คุณแม่นะคะใช้เทคนิคค่ะ แช่หัวนมด้วยน้ำอุ่นค่ะ ให้คุณแม่เตรียมน้ำอุ่นมานะคะ ให้ค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเบิร์นนะคะ เทสก่อนนะคะโดยการใช้นิ้วมือของเราจุ่มลงไปถ้าเราพอไหวนะคะ ให้เรานะคะก้มตัวลงค่ะ ให้หัวนมนี้นะคะ จุ่มลงไปในน้ำอุ่นนี้นะคะ อ่าประมาณ ห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะหลังจากที่ครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้เราบีบน้ำนมด้วยมือตามทันทีค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้เราใช้เป็นผ้าก๊อซถูทำความสะอาดนะคะบริเวณหัวนมนะคะ ก็จะทำให้ไขมันที่อุดตันเนี่ยหลุดออกง่ายได้ขึ้นแล้วพวก white dot นะคะ ก็จะออกได้ค่ะก็คือพวก white dot ก็จะออกได้ค่ะ หลังจากเช็ดเสร็จนะคะ เราก็ให้บีบน้ำนมด้วยมือตามทันทีค่ะ เนื่องจากว่าน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยทำให้ไขมันเนี่ยละลายตัวดังนั้นไขมันที่อุดตันบริเวณหัวนมจึงออกได้ง่ายนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ